สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูกับการทำนะครับกรอบเล็กๆสายสตรีมมิ่งครับเป็นแนวแบบวงกลมเล็กๆในตัวโปรแกรม Edius นะครับแต่เป็นอย่างติดตามรับชมคลิปวันนี้ก็เลยดีกว่านะครับ อันดับแรกครับเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาตามปกติครับลักษณะแบบนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ import ไฟล์มาให้เรียบร้อยนะครับด้วยการทำไฮไลท์ให้กับรูปภาพของเรานะครับ วิธีการทำไฮไลท์ให้กับคลิปของเราก็คือนะครับทำการคลิกที่ตัวคลิปของเรานะครับอย่างตัวนี้นะครับคือกล้องที่เป็นกล้อง main ครับตัวรูปภาพเนี่ยจะเป็นกล้อง insert หรือกล้องตัวที่เป็น picture in picture หรือกล้องเล็กนั่นเองนะครับ โอเคนะครับแล้วก็คลิกขวาที่กล้องหลักก่อนครับคลิกขวาปุ๊บนะครับอ่าแล้วก็ไปที่คำว่า Clip Color นะครับเลือกได้เลยครับเราจะเอาแบบไหนก็ได้ส้มเหลืองชมพูเขียวฟ้าม่วงเทาส้มนะครับเหลืองเข้มแดง เขียวน้ำเงินม่วงดำนะครับได้หมดเลยครับตรงนี้ เลือกมาสักตัวหนึ่งนะครับให้มันสีแตกต่างกันนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ทำการคลิกที่ตัวกล้อง insert นะครับทำการ clip color เหมือนเดิมครับก็คือเลือกสีเหมือนเดิมนะครับสาเหตุที่ทำไมถึงเลือกสีอย่างนี้นะครับเพราะว่านะครับถ้าเราทำการไม่เลือกสีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหลงนะครับได้ง่ายว่าอันไหนมันคือกล้องหลักไหนมันคือกล้องรองอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราทำไฮไลท์ให้กับมันเนี่ยครับเราจะได้รู้ว่าอันนี้คือกล้องหลักนะอันนี้คือกล้องรองนะเวลาเรา sync ภาพเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่เราทำการนะครับ ใส่สีให้ตัวคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการคุมทั้งสองตัวอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับทำการ sync เสียงให้กับมันนะครับวิธีการ sync เสียงคือนะครับคลิกขวาครับแล้วก็เลือกคำว่า Multicam Sync นะครับตัวนี้จะเป็นตั้งแต่เวอร์ชัน เก้าจุดห้า จนถึง สิบ นะครับถ้าเวอร์ชันต่ำกว่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นการ sync เสียงแบบ Original ครับการ sync เสียงแบบ Original คืออะไรครับการ sync เสียงแบบ Original คือการ sync เสียงแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการดึงไฟล์ของเรามาก่อนนะครับอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็มาเท่ากันอย่างนี้นะครับทำการกดนะครับช่องตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลบทิ้งก่อนนะครับ โอเคนะครับแบบนี้นะครับกำหนดลายมันให้เท่ากันครับหาเหลี่ยมให้เท่ากันว่าลายของเราอยู่ตรงไหนนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า sync แบบ original นะครับ ถ้าใครใช้ตัวแปดนะครับตัวแปดตัวเจ็ดตัวหกตัวห้าเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง การใช้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้การ sync เสียงค่อนข้างยากครับอย่างแรกเนี่ยเราจะ ทำให้เสียงกับภาพมันเหลื่อมกันนะครับภาพกับเสียงมาจะมาไม่ตรงกันนะครับตรงนี้เพราะว่าอย่างดีสุดเนี่ยครับเราอาจจะขยับมาตรงนี้คือลายเสียงนะนะครับ นี่คือลายเสียงนะครับเราก็ขยับมามันตรงกันนะครับ เนี่ย พอขยับมาตรงกันบางทีเนี่ยเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงกันมันก็กลายเป็นเสียงสะท้อนนะครับอย่างเงี้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรานำท่านผู้ชมเข้าสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ มันก็จะกลายเป็นเสียงแบบประกาศงานวัดนะครับผมแบบ Echo นะครับนั่นไงนะครับวิธีการทำเนี่ยให้มันไม่เหลื่อมก็คือต้องขยับไปสุดๆเลยครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขยับมาให้มันตรงลาย พอมันตรงลายเนี่ยมันก็จะไม่ตรงมากเท่าไหร่นะครับมันจะเห็นว่ามันจะมีเหลื่อมๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือแบบ original นะครับแต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปทันทีครับถ้าเราใช้กับตัวโปรแกรม Edius เวอร์ชัน เก้าจุดห้า จนถึง สิบ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีตัวนี้เข้ามาใหม่แล้วครับ Multi Cam Sync นั่นเองครับวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยครับด้วยการคุมสองคลิปลักษณะแบบนี้ครับเสร็จแล้วกดคลิกนะครับขวาเลือกคำว่า Multi Cam Sync นะครับตัวนี้กดลงไปหนึ่งครั้งครับ ตั้งค่า Sync Point เนี่ยเป็น Audio นะครับคือเสียงนะครับนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตรง Sequence Name ครับเราก็เปลี่ยนเป็นนะครับตัว Sync นะครับอ่าอาจจะเป็นกล้องหนึ่งกล้องสองแล้วแต่เราครับอันนี้นะครับผมจะเขียนว่า เสร็จแล้วเนี่ยเรากดโอเคลงไปได้เลยครับปั๊บ นะครับ คลิปก็จะทำการประมวลผลไว้ให้นะครับตรงนี้จะนานจะช้าเนี่ยอยู่กับตรงคลิปเสียงของเราด้วยนะครับอันนี้ผมอัดมาประมาณห้านาทีครับมันก็เลยจะวิ่งอยู่ประมาณสองนาทีกว่าๆนี่แหละนะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเด้งเข้าสู่อีก sequence หนึ่งครับซึ่งเป็น sequence แยกออกมาครับเพื่อทำการ sync เสียงสวิตช์เสียงโดยเฉพาะนะครับต่อมาครับเราก็เลื่อนเมาส์มาคลิกตรงนี้ครับตรงที่เป็นกล้องรองของเราครับที่เป็นรูปภาพนะครับคลิปที่เราถ่ายจากกล้องนั่นเองนะครับกดเลขศูนย์ที่แป้นพิมพ์ได้เลยครับให้มันเป็นคลิปสว่างๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะ export ตอนไหนครับเขาก็ตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็คือเริ่มจุดจากจุดนี้นะครับแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายเอาให้เรียบร้อยครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับตรงท้ายนะครับเราก็ตัดให้มันเท่ากันนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ ต่อมาครับเราก็มาเช็คลายเสียงครับด้วยการกดตัวนี้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง ครับเขาจะแยกลายครับซ้ายกับขวามานะครับตรงนี้นะครับก็จะออกมาเป็นสี่ช่องนะครับ ของเราจะเริ่มตรงนี้นะครับกดชิปนะครับ กด delete ทิ้งไปนะครับผมตรงนี้เราจะไม่ใช้นะครับต่อมาครับถ้าเราเครื่องเราเนี่ยนะครับทำการประมวลผลแล้วมันไวไม่ไหวนะครับเราก็มาปรับตรงนี้ครับ preview quality นะครับปรับให้เป็น หนึ่งทับแปด นะครับ เสร็จแล้วลองเพลย์ดูครับว่าซิงค์เสียงตรงกันไหมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรานำท่านผู้ชมเข้าสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไบรตันโฮฟเอนครับ พบกับทางด้านแอสตันวิลล่าครับเล่นกันที่สนามฟาร์มเมอร์สเตเดียมนะครับ แอสตันวิลล่านี่เป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้นะครับมา ดูเลยครับวันนี้จะรอดพ้นภยันอันตรายได้หรือเปล่าครับไบรตัน ฟอร์มหลังๆมานี่ค่อนข้างดีครับไบรตันเนี่ยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเสียงก็จะ sync กันระหว่างคลิปที่เป็น insert กับคลิปที่เป็นกล้องหลักนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับเราจะใช้เสียงจากกล้องที่เป็นตัว กล้องหลักนะครับเราก็กดตัวนี้ทิ้งไปนะครับเราจะไม่ใช้เสียงจากกล้องที่เป็น กล้อง insert นะครับ ต่อมาครับเราก็กด เอฟ แปด ครับที่แป้นพิมพ์นะครับเพื่อทำให้เป็นจอ master นะครับคือจอหลักนั่นเองนะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราดึงนะครับไอตัวที่เป็นช่อง หนึ่ง วี เอ เนี่ยนะครับดึงมันขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ สาเหตุว่าทำไมถึงต้องดึงมันขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ดึงนะครับเราอยู่เหมือนเดิมเงี้ยนะครับเราจะไม่เห็นเลยครับว่าไอ้กล้องของเราเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับแล้วก็มันจะไม่ได้โชว์อยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดึงไว้ข้างบนสุดนะครับตัวที่เป็นกล้องที่เราต้องการจะทำเป็น picture in picture หรือกล้องกรอบเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อมาของเราครับเราจะสังเกตว่าเราถ่ายมาเนี่ยภาพมันค่อนข้างใหญ่ครับเราจะต้องทำให้มันเล็กลงมาก่อนนะครับวิธีการทำให้มันเล็กลงเนี่ยก็คือกด เอฟ เจ็ด ที่แป้นพิมพ์ครับคำสั่ง Layouter นั่นเองครับย่อมันลงมาได้เลยครับจะย่อแบบไหนก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเราก็ย่อมันมา ครับเสร็จแล้วเราก็มาวางไว้ตรงกรอบครับตรงข้างมุมนะครับตรงมุมไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่เรานะครับตรงนี้นะครับ อ่า จะให้มันมุมมันเล็กมุมมันใหญ่ครับก็แล้วแต่เราเลยครับตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคเสร็จแล้วกดโอเคลงไปได้เลยครับปั๊บ อ่าเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับจริงๆเนี่ยมันจบตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ของเราเนี่ยยังจะต้องเหนือกว่านั้นนะครับของเราเนี่ยจะทำเป็นวงกลมนะครับวิธีการทำวงกลมกรอบเล็กๆนะครับในตัวอ่า Edius เนี่ยทำยังไงนะครับเราก็มาที่ตัวนี้ครับ Effect นะครับ Video Filter นะครับอ่า Effect Video Filter นะครับ เลือกคำสั่งเป็น mask นะครับตัวนี้นะครับดึงมันลงมาได้เลยครับเพื่อเขาให้นะครับ วางมันกับตัวคลิปของเรานะครับไม่ใช่วางอยู่ตรงเมนหลักของเรานะครับเพราะเราจะทำการ ทำให้เป็นวงกลมนั่นเองนะครับตรงกรอบเล็กๆของเรานะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกนะครับคำสั่ง mask ใน information ขึ้นมานะครับปึ๊บ ครับเลือกเครื่องมือเป็นตัวนี้ครับเป็นวงกลมครับ ทำการวงกลมเข้าไปนะครับ นี่นะครับวงกลมเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็กดคำว่า outside เป็นศูนย์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะย่อมันลงมานิดนึงนะครับ เล็กๆหน่อยประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับเสร็จแล้วครับเราก็มากดเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า color นะครับกดลงไปหนึ่งครั้งครับปรับค่า y ครับประมาณยี่สิบแล้วกันครับมันก็จะเป็นขอบ แบบนี้มาให้หนาๆเลยนะครับ หรือเราจะเอาประมาณสิบนะครับก็ได้แล้วแต่เรานะครับมันก็จะเป็นขอบเล็กลงนะครับลักษณะอย่างนี้ครับ เราจะเอาเป็นแบบ อ่าเบลอได้ไหมครับ จางๆไหมถ้าจางๆก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคของเราเข้มไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับกดเครื่องหมายถูกนะคำว่า soft นะครับ ปรับค่า soft เป็นประมาณสัก ห้าสิบมันก็จะเป็นฟุ้งอย่างนี้นะครับ ยี่สิบนะครับประมาณยี่สิบแล้วกันนะครับปรับ ตรงไซส์เนี่ยเป็น outside นะครับมันก็จะเป็นฟุ้ง แบบมีขอบมีเงาลักษณะอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดโอเคลงไปได้เลยครับและนี่ก็คือครับวิธีการทำนะครับ กรอบเฟรมเล็กๆครับหรือ Picture in Picture ที่สาย แคสเกม เขาชอบใช้นะครับอันนี้เราจะเป็นแบบวงกลมนั่นเองครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ